ท่านประโยคคาวาจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องอนนาปานุสติกรรมาฐานส่วนที่แล้วมานั้นได้พูดถึงด้านคณิกะสมาธิเุวจาระสมาธิ <c oughs> สำหรับวันนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานการจเจริญอนาปานุสติกรรมฐานอารมณ์เข้าสู่ความเป็นฌานความจริงก็เป็นเครื่องสังเกตไม่ยากเมื่อผ่านอุปจารสมาธิมาแล้วตอนนี้จิตจะมีความสุข มีความเยือกเย็นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งชานนี้แบง่งออกเป็นสีอย่างคืออารมณ์ปฐมชปมชฌานปฐมมชฌานนี่มีองค์ห้าคือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาคำว่าวิตกก็ได้แก่อารมณ์นึกที่เราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าหาใจออก วิจาร์ก็ได้แก่การรู้ว่าเวลานี้เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออกห้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นหรือว่าจะพูดกันทึ้งในกรรมฐานสี่สิบเราก็จะมีอารมณ์รู้ว่าเวลานี้ลมกระทบจมูกกระทบหน้าอกกระทบซูนเหนือสันดือ สำหรับลมให้ใจเขา้าถ้าสำหรับลมให้ใจออกก็จะกระทบศูนย์เหนือสันดีกระทบหน้าอกกระทบจมกูกหรือว่าริมที่ปากอย่างนี้แปลการของวิจาร์ณจำมาให้ดีด้วยแล้วก็ปีติได้ความเอิบอิ่มใจตามที่กล่าวมาแล้ว มีความชุ่มชื่นมีความเบิกบานไม่มีความอิ่มไม่มีความเบื่อในการเลเจริญพระกรรมาฐานสามารถจะรวบรวมกำลังสมาธิเมื่อไรก็ได้สุข,ขนนก็ได้แก่ความสุขเยี่ยวเยินที่หาความสุขเปรียบเทียบใดๆไม่ได้ไม่มีความเอ,อิบอิ่มใจมากเอกาตามีอารมณ์เดียว หมายความว่าในขณนะนั้นจิตจะจับเฉพาะอารมณ์ลมให้ใจเข้าออกอยู่ตามปกติจิตจะไม่รับอารมณ์ส่วนอื่นอันนี้เป็นการของที่เราจะทราบได้ตามจริยาเพื่อการของปฐมฌานมีองค์ห้าแต่ถ้าว่าจะพูดถึงความรู้สึกขณะที่จิตก็เราเข้าถึงปฐมฌาน จิตเจีจับลมให้ใจเข้าออกลมให้ใจจะเบามีความสุขสดชื่นหูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใสแต่แต่ว่าไม่รำคาญในเสียงจะเป็นเสียงดังจะเป็นเสียงเบาเสียงเพลงเสียงทะเลาะกันเอะอะวุ่วายของขี้เมาขี้เล่าเมายาก็ตาม เราไม่รำคาญในเสียงสามารถจะคุมอรมณ์ได้ตามปกติอย่างนี้เรียกกันว่าปฐมฌาเนเ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังจิตสำหรับโฟฝึกที่เข้าปฐมฌานนั้นก็มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือขณะที่จิตก้าวเข้าไปสู่ปฐมฌานเบื้องแรกกำลังของจิตยังไม่มั่นคง ตอนนี้เวลาที่เราจับลมให้ใจเข้าออกจะมีลมสงัดจะมีสภาพนิ่งคล้ายๆอาการเคลิมบางทีเราคิดว่าเราหลับแต่ความจริงไม่หลับถ้าหลับมันจะโงกหน้าโงกหลังแต่อาการเช่นนั้นที่เกิดขึ้นกับเรามีอาการเฉยๆตัวตั้งตรง แล่วมีอาการเคลิ้มลืมตัวเหมือนหลับสคกครู่เดียวหรือว่าเดี๋ยวเดียวจะมีอาการวิวคลายตกจากที่สูงแล้เราก็ไม่สามารถจะนำอารมณ์นั้นขึ้นมาใช้ในอีกเพียงแค่รักษาอารมณ์สบายอาการอย่างนี้ขอท่านหลายเพื่ทราบว่านั่นสมาธิจิตของท่านขณะที่มีอารมณ์สบายเงียบสงัด มีอาการคล้ายเครื่องเหมือนหลับเป็นอาการจิตหยาบเพือารมณ์หยาบของปฐมฌานเป็นการก้าวขึ้นสู่ปฐมฌานแบบหยาบหยาบแต่ถ้าว่าจิตไม่สามารถจะทรงฌานอยู่ได้จิตพรัตจากฌานมิจึงมีอาการวิวคล้ายกับตกจากที่สูง ถ้ามีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็จงอย่าสนใจอย่าสนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราก็รักษารมปกติไว้ได้เท่าไรพอใจเท่านั้นมาเข้าถึงตอนทุติยชาญคือชาญที่สองชาญที่สองนี่มีองค์สามคือตัดวิตกวิจาร์สิ้นได้เหรือปีติสุขเอกคตา ในตอนนี้จะรู้สึกว่าจิตเข้าไปจับลมให้ใจเข้าหายใจออกจะวางไว้คือจิตจะไม่สนใจลมให้ใจจะเบาลงมีแต่ความสดชื่นหันษามีความนิ่งสนิทถ้าหากว่าเราจะสังเกตให้ง่ายนั่นก็คือถ้าเราภาวนาไปด้วยสมมติว่าเรากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้าเรานึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธอันนี้จะสังเกตง่ายในขณะได้เข้าฌานที่สองเมื่อกณาจิตเข้าถึงฌานที้สองคำภาวานาจะหายไปจิตจะตั้งอารมณ์ทรงมีความเออบิ่มมีอารมณ์สบายมีอารมณ์ละเอียดและสงัดมีอารมณ์สงัดมาก แต่พอจิตเคลื่อนจากฌานที่สองลมาสู่อุปจารสมาธิจะมีความรู้สึกว่าโอนหนอนี่เราลืมไปซะแล้วหรือหรือว่าเราเผลอไปแล้วที่เราไม่ได้ภาวนาเลยการกําหนดรู้จับลมให้ใจเขาออกเราก็ไม่ได้ทําตายจริงที่เราเผลอไป แต่ความจริงนั่นไม่ใช่อาการของความเผลอแปลอาการของจิตที่ทรงสมาธิสูงขึ้นขอท่านนั้นหลายพึงเข้าใจตามนี้สำหรับอ,อาการของชานีสามนั่นไม่องสองคือเหลือแต่สุขกับเอกเขาตาตัดปีติหายไปอาการของชานีสองนี่นที่เราจะสังเกตได้ง่าย ความชุ่มชื่นสดชื่นหายไปของจิตจิตมีความสุขแล้วก็มีจิตทรงตัวมากในรมที่ตั้งไว้ดีกว่าชานที่สองน้าทางร่างกายจะสังเกตว่าเมี่อการคล้ายๆกับนั่งและยืนตรงเป่งไม่อะไรมาผูกเข้าไว้สำหรับลมให้ใจจะรู้สึกความเบาลงไปมากเกือบไม่มีความรู้สึก หอได้ยินเสียงภายนอกเบาๆที่แม้วเ,เสียงนั้นจะดังแต่ก็เสียงเราได้ยินเบามากอย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สามเมื่อเข้าถึงฌานที่สี่จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้หายใจแต่ถ้าว่ากำลังใจไม่มึดมีความสว่างโปรงทรง,งอารมณ์อยู่ตามปกติ มีอารมณ์เด็ดเดี่ยวตั้งมั่นเพี่อมีความมั่นคงมากไม่รู้การสัมผัสจากภายนอกยงจะกินลิ้นยกัดเสียงจะมาจากทางไหนไม่รู้หมดปรากฏว่ามีจิตนิ่งเฉยๆสำหรับชานสีน่นี้มีองค์สองคือมีเอกับข้าตากองเบขา,อขาเอกัข้าตาหมายความประสงอารมณ์เป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่เคลื่อนอุมเบกขาหมายถึงว่าเฉยไม่รับสัมผัสอารมณ์ใดๆทั้งหมดที่พูดมันนี้เพื่อประสงค์ทหยทานหลายทราบว่าอากายของฌานมันเกิดขึ้นจะมีความรู้สึกเป็นยังไงแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนักปฏิบัติถ้าจะปฏิบัติกันให้ดีแล้วก็ จงอย่าสนใจว่าเวลานี้มันจะได้ฌานอะไรจะเข้าถึงฌานหรือจะเป็นเป็นคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิจะเป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ช่างไม่สนใจนี่เราพูดกันนีว่าในแง่ของการปฏิบัติที่เอาดีกัน ถือว่าวันนี้ได้ดีเพียงใดพอใจเท่านั้นเราทำตามอารมณ์สบายของเรามันได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นบ่าวานนี้ดีกว่าวันนี้วันนี้เร็วกว่าบ่าวานนี้หน่อยก็ช่างคิดว่าเราเป็นผู้สะสมความดีเื่อทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในได้ของสมาธิตามความพอใจที่เราต้องการเท่านี้พอ ถ้าจิตตั้งอยู่อย่างนี้อารมณ์จะเป็นสุขไม่มีการดิ้นรนจงอย่าสนใจกับภาพที่เห็นจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของจิตว่าเมื่อวันก่อนนี่มันเลวกว่าวันนี้แลอว,วันนี้ดีกว่าวันก่อนถ้าไปสนใจอย่างนั้นจิตจะไม่ทรงตัวจะหาอารมณ์ที่แนบสนิทไม่ได้ ฉะนั้นขอท่านหลายพึงตั้งใจไว้โดยเฉพาะเพื่อผลของความดีนั่นก็คือเวลาที่เจริญสมาธิจิตในด้านอนาปา,านุสติก็ตามกรรมฐานก่ออื่นใดก็ตามจงทราบว่าเวลานี้จะตกอยู่ในสภาพของฌานอะไรก็า่าง อย่าไปตั้งหน้าตั้งตาว่าเราต้องการได้ชานนั้นเราต้องการทรงชานนี้มันจะเกิดอารมณ์กลุ่มถ้าอารมณ์กลุ่มเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตัดความดีทั้งหมดผลที่สุดวันนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยเป็นอันว่าขนาดใดที่ทำไปขนาดนั้นเรามีความพอใจ ได้แค่คณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยเราก็พอใจได้ถึงอุปจาระสมาธิเราก็พอใจจิตจบกเลยทานชานใดชั้นหนึ่งเราก็พอใจพอใจเสียทั้งหมดถ้าทำจิตอย่างนี้อารมณ์จิตจะสบายก็ได้แก่การฝึกจิตเข้าถึงอุเบกขารมนั่นเอง เมื่อการฝึกจิตแบบนี้แล้วต่อไปจิตจะเป็นเอกคตารมณ์ไดวเบขาคือจิตจะทรงชานสีชานสีได้ง่ายตอนนี้ปาก็ขอพูดกันยักัหลักแห่งการปฏิบัติการปฏิบัติที่จะให้ผลกันจริงๆผมเคยพูดมาแล้วในตอนก่อน ว่าจงใช้เวลาจุกจิกจุกจิกของเราเป็นเครื่องการกระทำสมาธิยานที่พูดมาวันวันนี้ว่าเวลาทำการทำงานคนดีใช้งานเป็นสมาธิเดินไปวินับาเดินไปธุระจะทำอะไรก็ตามอย่าทิ้งลมให้ใจเข้าออกพยายามทีงงลึกลมให้ใจเข้าใจออกไวเสมอ แต่ว่าท่านงานนั้นไม่เหมาะสมเมื่อการใช้ลมให้ใจเข้าหายใจออกเราก็ใช้จิตจับอยู่ที่งานว่าเวลานี้เราทําอะไรเราได้ยาหรือแล้วก็ใจจับโดยเฉพาะเวลาที่เราได้ยามือเราถือจอบจอบตอกฟันดินหรือเราถากยากจะถากตรงไหนตั้งใจไว้โดยเฉพาะ อย่างนี้ก็เป็นการฝึกอารมณ์ของสมาธิไปในตัวเราจะทาสีเราจะตอตะปูเราจะเลื่อยไม้เราจะโบกปูนเราจะทำอะไรทุกอย่างตั้งตั้งใจทำในกิจนั้นโดยเฉพาะเอาจิตจับไว้โดยเฉพาะในเรื่องนั้นอย่างนี้เป็นการส่งสมาธิทำสมาธิให้ส่งตัวไปในตัวเป็นการฝึกในงาน สำหรับวันนี้ยังไม่พูดถึงด้านวิปัสนาญาณก็อย่าพูดในวงแคบๆของสมาธิเท่านั้นมีวิธีหนึ่งที่เคยฝึกกันมาผมก็ดีเพื่อนของผมก็ดีหลายๆท่านก็ดีเขาใช้วิธีฝึกต่อสู้กันแบบนี้ หนึ่งซ้อมการต่อสู้กับความเหนื่อยเราเหนื่อยมากก็ดีเราร้อนมากก็ดีเดินทางไกลมาเหนื่อยๆแล้วก็ลังร้อนจัดสมัยโน้นมันไม่มีรถไม่มีเรือมันหายากจะไปมาติกาบาสกคุณจะไปไหนกันทีก็ใช้การเดินเดินมาร้อนๆๆเท่าก็เหนื่อยจัด พอมาถึงที่เรื่องผ้าออกถ้ามันร้อนไม่เป็นไรเข้าห้องในขณะเดียวกันนั่นเองเราเข้าอยู่ในห้องเข้าเราโดยเฉพาะไม่ยอมให้เหงื่อแห้งไม่ยอมคลายความเหนื่อยนั่งปรับหรือว่านอนลงจิตจับสมาธิทันทีจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกว่าจิตมายาทรงตัวไหม ถ้าจิตยังไม่ทรงตัวดีเพียงใดเราจะไม่เลิกแต่ว่าการอย่างนี้ท่านทั้งหลายมันเป็นการดะงับความเหนื่อยขึ้นดับความร้อนดับความเหนื่อยไปในตัวเมื่อจิตเข้าถึงสมาธิเล็กน้อยคือกณนิกะสมาธิความเหนื่อยมันก็คลาย พอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติเป็นอารมณ์ตอนนี้เองมันจะหายหน่วยทันทีความร้อนความกลุ่มมันจะหายไปเนื้อความเหนื่อยจากทางร่างกายมันก็จะไม่มีต้องพยายามต่อสู้อย่างนี้นะครับการสำเร็จมรรคผลและได้ฌานสมาบัติไม่ใช่ได้มาจากป่า ส่วนใหญ่จริงๆเขาได้ในที่มนชนมากๆเพื่อการเจริญสมาธิจาก่าในแดนสงัดที่ว่าได้ผลดีแล้วไม่จริงถ้าหากว่าจิตยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้าเพียงใดถ้ากลับเข้ามาหาหมู่ชนเมื่อไหร่เมื่อนั้นมันเกิดการกลุ่มทันทีต้องมาฝึกกันใหม่ แต่ก็จะถามว่าทราบเรื่องนี้ได้ยังไงกร,รบผมก็ขอตอบว่าผมชนกับมันมาแล้วทุกอย่างการอยู่ในป่าชาการอยู่ในป่าชาัดการอยู่ในถ้ำผมทําม,มาแล้วทุกอย่างแต่ผลจริงๆที่ได้ทรงตัวก็คือต้องเข้ามาต่อสู้กับกลุ่มคนนั่นเราอยู่คนเดียวมีการสงบสงดัดไม่มีอะไรรบกวนใจ เราจะทรงอารมณ์อย่างไรก็ได้เหมือนเราปักไม้ไว้ในที่สงัดลมไม่พัดน้ำไม่ไหลไม่มีใครไปจับขยว่ว